วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด สองพันหกสิบสี่ จะมาลงแนวทางเลขฮานอยให้แล้วก็หุ้นจีนวันนี้วันจันทร์ด้วยเนาะก็มีหุ้นจีนด้วยแล้วก็มีลาวสตาร์ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็ลาวพัฒนาลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะไปเอาแนวทางวันที่ ยี่สิบสอง วันนี้เนาะผมจะพาไปสรุปเลขเมื่อวานนี้ก่อนว่าเข้าหรือไม่เข้า ผมจะขอสรุปแบบเร็วๆเลยนะครับ จะขอไปแบบเร็วๆเลยเนาะไปไปสรุปลาวสตาร์กับเอ่อฮานอยเมื่อวานนี้ว่าเข้าหรือไม่เข้าเนาะไปไปสรุปกันเลยครับ โอเคแป๊บนึงนะครับ สบายดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดตอนนี้เด้อสบายดีทุกคนเลย อ่า อ่าเริ่มสรุปเลยนะครับเริ่มสรุปเลยนะ ลาวสตาร์นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมให้เด่นเจ็ดกับหกนะครับผมเลขเรียงผมผมให้ไปเก้าศูนย์สองสามนะครับจับใส่เลยครับอ่าใครชอบตัวเด่นเอาไปรูดได้นะครับรูดถึงสิบเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบรูดเลขมันเยอะไปครับเอาเลขเด่นมาจับใส่เลขเรียงตามที่ผมได้คัดมาครับเลขมีแค่หกตัวครับผมเจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม หก เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สามนะครับผมส่งเข้าประกวดมีเจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก สอง หก สามนะครับปิ้นกลับนะครับบนล่างนะครับทีนี้ผลเลขออกเลขออกอะไรครับลาวสตาร์เมื่อวานนี้ออกเวลาอ่าบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้เนาะก็เข้าเต็มๆนะครับแปดหกสามนะครับเข้าเต็มๆนะหกสามดีใจด้วยนะกับคนที่จับถูกนะครับหกสาม สองตัวล่างออกสองแปดครับโอเคของเราพลาดไปหนึ่งแต้มสองแปดหลุดไปนะครับ เข้าแต่บนนะครับหกสามเต็มๆผมเจาะจับให้ก็เข้าเด้อลาวสตาร์เมื่อวานนี้ทีนี้มาสรุปฮานอยกันดีกว่าผมจะขอสรุปแบบเอาตัวที่มันเข้าเลยก็แล้วกันนะครับเมื่อวานนี้เราเด่นแปดเอ่อเราเด่นเก้ากับแปดใช่ไหมครับอ่าเลขเรียงผมให้ไปอ่าหนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับแล้วก็ผมส่งเข้าประกวดมีแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า สองนะครับบนล่างปีนกลับผมบอกไว้เนาะ ทีนี้สี่โมงนะครับเลขออกตามนี้ครับไม่เข้าครับผมแต่ว่าเข้าหลักเข้าจับหลักจับหลักเจ็ดกับจับหลักห้าครับแล้วก็สูตรเทียบก็มาเหมือนกันนะครับสูตรเทียบ ทีนี้ห้าโมงเลขออกอะไรครับเลขออกแปด สอง ศูนย์ครับก็เข้าครับผม ใครซื้อแปด สองแล้วไปจับสลักศูนย์นะครับก็จะได้สามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดถามว่าเข้าไหมก็เข้าเลขมันมาสองตัวแล้วเนาะเพราะมันเป็นตัวเด่นนะครับแปด สองเนาะผมเจาะจับให้ก็มีเนาะ สองตัวล่างออกศูนย์ สามครับศูนย์ สามไม่เข้าครับผมแล้วก็หกโมงเลขออกแล้วครับตอนหกโมงเลขเลขจะออกสวยนิดนึงนะครับถ้าใครเอาไปรูดก็จะได้ไปเนาะเลขออกห้า เจ็ด เก้าเลยครับผมห้า เจ็ด เก้าก็จะได้เก้าไปรูดครับใครไปรูดเก้า เก้า เจ็ดหรือเจ็ด เก้านะครับจับใส่กันสองตัวนี้และมาจับใส่หลักห้าเห็นไหมหลักห้ากับหลักเจ็ดจับใส่หลักห้าก็จะได้สามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดแต่ถ้าใครไม่ชอบรูดครับสูตรเทียบมีมีเก้ามีแปดมีเจ็ดมีสี่มีหนึ่งมีสองเห็นไหมเลขมีแค่หกตัวก็เข้าเก้า เจ็ดนะครับเข้าเก้า เจ็ดแล้วมาจับใส่หลักห้าก็จะได้สามตัวไปเลยนะครับสามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดไปด้วยนะครับสองตัวล่างออกเจ็ด เจ็ดหลุดไปนะหลุดหลุดไปถามว่าเข้าไหมก็เข้านะครับนี่ครับสูตรเทียบมันมาอยู่แล้วเนาะสูตรเทียบก็เข้าเจ็ด เจ็ดมาเบิ้ลเนาะ อ่า เจ็ดโมงครับเลขออกหกสามสองครับไม่เข้านะครับแล้วก็มีเอ่อหกศูนย์ไม่เข้าครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะเมื่อวานนี้เลขไม่เข้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะทีนี้ผมจะพาไปสรุปอ่าผมจะพาไปเอาแนวทางวันนี้เลยวันที่ยี่สิบสองนะครับ อ่ะเริ่มที่ลาวสตาร์ก่อนเลยนะครับ ครับผม วันที่ยี่สิบเอ็ดอ่าวันที่ยี่สิบสองนะครับวันนี้นะลาวสตาร์นะครับ ผมให้เด่นแปดกับเจ็ดนะครับเอาไปรูดเลยนะครับ ใครชอบรูดรูดเลยนะครับรูดแปดกับเจ็ดเพราะมันเป็นตัวเด่นนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบรูดครับผมคัดเลขมาให้ให้แค่หกตัวครับจับใส่เลยครับแปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ครับปีนกลับนะครับ ทีนี้ผมส่งเข้าประกวดครับผมส่งเข้าประกวดเจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด หนึ่ง เจ็ดแปดแล้วก็มีแปด แปด สาม แปด เจ็ด แปด ศูนย์นะครับผมเน้นนะครับ ส่งเข้าประกวดหลายตัวนะครับคิดว่ามันจะมาได้นะผมถึงผมก็เลยส่งเข้าประกวดหลายตัวนะครับแต่ใครใครไม่ชอบตามที่ผมจอจำให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้นะครับและผมก็เน้นไปให้นะครับอันนี้ผมเน้นให้เลยนะผมเน้นให้ที่เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์นะครับเนาะลาวสตาร์วันนี้ขอให้เฮงๆนะครับวันที่ยี่สิบสองวันนี้นะลาวสตาร์นะครับเน้นไปที่เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์ครับปิ้นกลับบนล่างนะครับทั้งหมดเลยปิ้นกลับใครไม่ชอบตามที่ผมจอจับพี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้ครับ ทีนี้ผมจะพาไปเอาฮานอยครับผม ปิดท้ายที่หุ้นจีนเนาะ อ่ะผมจะไปหาเอาฮานอยเลยฮานอยวันที่ยี่สิบสองนะครับวันนี้นะครับอ่ะเราจะมาดู ฝั่งทางนี้ก่อนเนาะ อ่าวันที่ยี่สิบสองนะครับฮานอยนะครับวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบเอ็ดนะครับใบจะใหญ่หน่อยวันนี้เนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงแบบให้เต็มใบพอดีเลยอันนี้เขียนไปแล้วมันมันใหญ่เกินไปใหญ่กว่าโทรศัพท์ก็เลยได้ได้ย้ายเลื่อนเนาะอ่ะสูตรเทียบทำออกมาได้หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สอง สามครับใครชอบชอบสามตัวเอาสามตัวชอบสองตัวเอาสองตัวแล้วแต่พี่น้องชอบเลยนะครับอ่ะสูตรเทียบนะทีนี้จับหลักครับจับหลักเลขสามตัวครับหลักหกกับหลักสี่นะครับหกอะไรอะไรก็แล้วแต่สี่อะไรอะไรก็แล้วแต่พี่น้องชอบนะครับทีนี้เรามาดูตัวเด่นกันบ้างเลยอ่า เรามาดูตัวเด่นครับ ฮานอยวันนี้นะครับ อ่าโอเคโอเค อ่ะฮานอยสี่รอบสี่เวลาวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับให้เด่นสองกับหนึ่งครับใครคิดว่าสองจะมาแท้หนึ่งจะมาแท้แต่ละเวลาไหนให้เอาไปรูดได้ครับผมเนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบรูดครับผมคัดเลขมาให้แค่หกตัวครับ มีเลขมีหกตัวนะครับมีสี่มีห้ามีเจ็ดมีแปดนะครับเลขเรียงนะรวมทั้งหมดก็หกตัวครับจับเลยสอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปดครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดครับใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันครับมีสี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปดแล้วแต่พี่น้องชอบเลยนะครับผมส่งเข้าประกวดครับอันนี้คือเลขที่น่าจะมาได้ที่สุดนะครับผมคัดมาให้เนาะเลขที่น่าจะมาได้ที่สุดนะครับทั้งสี่เวลาผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกเวลาไหนนะครับก็จับใส่เลยครับ หนึ่งห้าครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสองสองเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งครับปิ้นกลับด้วยนะครับปิ้นกลับด้วยนะครับผมเน้นไปที่หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งลองลงไปก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดกับกับหนึ่งแปดนะครับอ่าผมเน้นให้เลยนะโอเคเนาะฮานอยของเราวันนี้ขอให้เฮงทีนี้ผมจะพาไปเอาหุ้นจีนนะครับวันนี้แหละตอนเช้าวันนี้ขอให้เฮงพี่น้องทุกท่านเลย วันที่ยี่สิบสองเดือนสิบเอ็ดสองพันสี่นะครับอ่ามันมัวนิดนึงเนาะภาพมัวภาพเบลอนิดนึงพี่น้องผมขอเช็ดหน้ากล้องก่อน อ่าโอเคเนาะหรือว่าสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นแหละเนาะจะออกมัวมัวนิดนึงถ้าสัญญาณมามันก็จะแรงขึ้นนิดนึงพี่น้องครับอ่ะ หุ้นจีนนะครับวันนี้นะครับผมจะให้เด่นเลยนะ หุ้นจีนจะให้เด่นเอ่อ เด่นสองครับ รูดครับ รูดเลยนะครับอ่าหุ้นจีน อ่าทำไมมัวมัวเนาะ ออกมัวมัวพี่น้องต้องขอโทษขออภัยด้วยครับสัญญาณสงสัยสัญญาณไม่ค่อยดีครับผม ออกมัวมัวนิดนึง โอเคน่าจะได้อยู่นะครับ หุ้นจีนวันนี้นะครับผมวันที่ยี่สิบสองวันนี้นะครับให้เด่นสองกับห้าเอาไปรูดได้นะครับรูดสองผมย้ำว่ารูดตรงๆไม่ต้องกลับนะครับแต่ถ้าใครอยากปิ้นกลับก็แล้วแต่นะครับรูดตรงๆนะครับบนล่างนะ บนล่างนะครับ อ่าบนล่างเลยนะครับ บนล่างทั้งสองเวลานะครับมีเอ่อตอนเช้ากับตอนบ่ายตอนเช้าออกประมาณ สิบโมงครึ่งตอนบ่ายออกประมาณบ่ายสองนะครับหุ้นจีนวันนี้นะ ให้เด่นสองกับห้าและผมจะส่งเข้าประกวดเลยนะครับผมจะส่งเข้าประกวดให้ว่า มันชอบมาตัวไหนนะครับเด่นสองชอบมาตัวไหน สองศูนย์ สองแปด สองเจ็ด สองศูนย์ สองสอง สองเจ็ดครับ สองแปดกับ อ่า ทีนี้ ห้าครับ ใครไม่ชอบรูดหมดก็เอาตามผมได้นะครับใครไม่ชอบรูดหมดแต่ถ้าจะให้ชัวร์แท้ก็เอาไปรูดหมดเลยนะครับ รูดตรงๆไม่ต้องกลับทั้งบนทั้งล่างนะแต่ถ้าใครอยากปิ้นกลับก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมย้ำไว้แล้วเนาะ เออแล้วก็มีห้าหนึ่งครับ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้า เก้า อ่า ถ้าใครไม่ชอบรูดหมดก็มาคัดตามที่ผมคัดให้ก็ได้นะครับ คัดเอาเลยนะ หรือว่าเอาตามนี้แหละ เอาตรงๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากปิ้นกลับก็แล้วแต่นะ เลขมันก็ออกชอบออกปิ้นกลับเหมือนกัน ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้งสองเวลาด้วยนะครับ หุ้นจีนวันนี้นะ ขอให้เฮงๆนะครับ ผมหุ้นจีนวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด สองพันหกสิบสี่ หุ้นจีนเช้าบ่ายวันนี้นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ อ่า เอาตรงๆเลยไม่ต้องกลับ แต่ถ้าใครอยากปิ้นกลับก็แล้วแต่นะครับ รูดตรงๆ รูดสองกับห้า เพราะว่าเป็นตัวเด่นนะ อ่ะ ขอให้เฮงๆนะครับ ทีนี้มาฟังคำเตือนจากผมก่อน อ่ะ ฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนเลขที่ให้ไปดูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไร ผมเองก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องนำเลขผมไปซื้ออย่างมีสติครับ ไม่ต้องเชื่อผมเข้ามาดูไลฟ์สดแล้ว ตัวเองชอบตัวไหนก็สลับจับใส่ได้เลยนะครับ ขอให้เฮงๆนะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด สองพันสิบสี่ วันนี้ก็มีทั้งฮานอยเนาะ แล้วก็ลาวสตาร์ แล้วก็หุ้นจีนเช้าบ่าย แล้วก็ลาวพัฒนาก็ออกด้วยนะวันนี้ ใครที่ดูไลฟ์สด ใครที่ได้เห็นลาวพัฒนาที่ผมลงให้ก็ใครที่นำเลขผมไปซื้อก็ขอให้เข้าตามนั้นนะครับ ขอให้เฮงนะครับ สบายดีทุกท่านเลยครับ ผมสบายดีครับ สบายดีครับ